สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาทุกคนมาทำ หมึกทาโกะลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เห็นเขาทำกันแล้วก็อยากกินบ้างนะคะ เมื่อวานมีโอกาสก็เลยลองซื้อมาทำดูนะคะ วัตถุดิบของป้าเล็กก็จะมีหมึกทาโกะนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าถ้าเอาอันใหญ่ๆมาเลยกลัวกลัวกินไม่หมดค่ะ นี่นะคะหมึกทาโกะนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดป้าเล็กตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าใครอยากได้สูตรน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ทิ้งลิงก์น้ำจิ้มไว้อยู่ใต้คลิปนะคะ เรามาลวกหมึกเราเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะเนี่ยที่ป้าเล็กจะ กินหมึกทาโกะ อันนี้ป้าเล็กเอามีดบ้างๆนะคะ เห็นเขากินกันน่าอร่อยก็เลยลองบ้าง ว้าว มันก็ดูน่ากินเหมือนกันเนาะ แม่ น่าจะสุกแล้วนะคะ มันน่ากินมาก